สวัสดีจ้าทุกคนจ๋า มาพ้อกับยายเพียวกินแซ่บอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ยายได้เมี่ยงหอยแครงจ้ะ มาจ้ะ มากินนำยาย เมี่ยงหอยแครง เอาจั่งใดก่อน อันไหนก่อน ห่อเลยบ่ หอยแครงตัวใหญ่ๆ เลยทุกคนจ๋า สลัด ผักก็สิมีหลายอย่าง มีสลัด มีผักชี มีหอมเปรย์ หอมด่วน หอมลาบ โหระพา เห็นบ่ แล้วก็สิมีอันหอมดอง กระเทียมโทน นั่นล่ะ อันนี้แซ่บแซ่บ แซ่บมาก หอยแครงตัวใหญ่ๆ เลยจ้ะ อ๋อ แซ่บมาก ห่อก่อนบัดนี้ มาเด้อจ้าเด้อ กินนำยาย หอยแครงตัวใหญ่ๆ เห็นบ่เนาะ ใส่ขนมจีนด้วย ตั้งน้ำจิ้ม ผักบ่ เป็นยากแท้ กินแนวยากแท้ <laughs> เฮ็ดกินแนวยากแท้ เออ เอา ห่อให้เบิ่ง ห่อให้เบิ่งนี่ เอา แบบนี้ แบบนี้ คำนี้หน่อยๆ ก่อน อย่าฟ้าว สิบ่หลม ราดน้ำจิ้มลงไป น้ำจิ้มสามรสเด้อจ้ะเด้อ นี่ ห่อบัดนี้ คำตาสวดบัดนี้ อ้าปากใหญ่ๆ บัดนี้ โอ้ย มาจ้ะ มา หอมดอง โหระพา แซ่บมาก กระเทียมโทน แซ่บ หอยแครงตัวใหญ่ๆ เลย มาเด้อ กินนำยาย ห่อใส่ผัก ผักชี โอ้ย อย่าว่า หอมเปรย์ สะระแหน่ ใบมิ้นท์ คำใหญ่ๆ คำตาสวด ข้าวปุ้นมันนี่ ข้าวปุ้นใส่ เห็นบ่ เอาน้ำจิ้มใส่บัดนี้ โอ้ย เหี่ย อยากให้หมู่เจ้าเห็นนำ มาจ้ะ มากินนำยาย ห่อบัดนี้ คำตาสวดไปเลย แซ่บมาก หอมดอง กระเทียมโทน นะ หอยตัวใหญ่ๆเลยทุกคน ยายห่อให้เบิ่ง แบบนี้ แบบนี้ โอ้ย เนี่ย ใบมิ้น โอ้ย แซ่บ เห็นบ่ ข้าวปุ้น น้ำจิ้มราดบัดนี้ ฮึบ แบบนี้เลย คำตาสวดแน่นอน มาจ้ะ มากินนำยาย โอ้ย แซ่บมากทุกคน ยายห่อให้เบิ่งอีก หอมเปรย์ ผักชี สะระแหน่ โอ้ย ผักโหระพาสิหล่น โอ้ย ข้าวปุ้น แบบนี้เลยจ้ะ น้ำจิ้มราดลงไปแบบนี้ นี่แบบนี้เลย มาจ้ะ มากินนำยาย คำใหญ่ๆ คำตาสวด เอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ แซ่บคัก คำหนึ่ง หอยแครงตัวใหญ่ๆ เลยจ้ะ ทุกคน ยายห่อแบบเนี้ย สะระแหน่ หอมเปรย์ เอ้ย โหระพา ผักชี ขนมจีน ราดน้ำจิ้มลงไปบัดนี้ แบบนี้เลยจ้ะ ฉ่ำๆ มาจ้ะทุกคน มาจ้ะ มา หอมดอง กระเทียมโทน แซ่บมาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะจ้ะเนาะ อย่าเจ็บอย่าจน ฝากเพจยายเพียวกินแซ่บเอาไว้นำแน่เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีจ้า